สวัสดีครับนะครับพบกับคุณครูโจ้อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องทักษะการเคลื่อนไหวนะครับ เบื้องต้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ จะมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันนะครับหนึ่งเลยนะครับคือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ หรือว่าหยุดนิ่งนะครับสองนะครับคือการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับสามนะครับคือการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์หรือว่าวัตถุนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ คืออ่าแบบที่หนึ่งนะครับคือแบบอยู่กับที่นะครับสองนะครับคือแบบเคลื่อนที่นะครับอ่าแบบอยู่กับที่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับอ่าเรามาดูกันเลยนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับคือการเหวี่ยงแขนนะครับ ลักษณะการเหวี่ยงแขนนะครับ ให้นักเรียนนะครับอ่าเหวี่ยงแขนไปด้านหน้านะครับ โดยสลับไปด้านหลังนะครับสองข้างพร้อมกันนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ เราจะเหวี่ยงแขนนะครับสิบครั้งนะครับอ่าถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเป็นท่าที่สองนะครับ การโยกนะครับลักษณะนะครับให้นักเรียนนะครับกางขานะครับ แนวหัวไหล่นะครับ มือทั้งสองข้างนะครับ จับที่สะโพกของตัวเองนะครับ โยกลำตัวไปทางด้านขวานะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ นับหนึ่งนะครับ โยกลำตัวไปทางด้านซ้ายนะครับ กลับมานับสองนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับสิบครั้งนะครับ อ่ะพร้อมแล้วเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะต่อไปนะครับท่าที่สามนะครับเป็นการเหยียดนะครับ ลักษณะการเหยียดนะครับ ให้เราเอามือประสานนะครับมือสองข้างประสานนะครับพลิกฝ่ามือไปด้านนอกนะครับ อ่ะแขนเหยียดตึงนะครับ ชูขึ้นด้านบนนะครับ เอ็นลำตัวไปทางด้านอ่ะขวามือนะครับ นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ จากนั้นนะครับเอ็นลำตัวมาทางด้านซ้ายนะครับ นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ จากนั้นนะครับอาเหยียดแขนนะครับออกไปด้านหน้าตัวเองนะครับ นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นเหยียดออกไปด้านหลังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ จากนั้นนะครับ โน้มตัวลงไปนะครับ แตะที่ปลายเท้าตัวเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่สี่นะครับการงอนะครับลักษณะของการงอนะครับให้เด็กๆนะครับ ชูมือขึ้นด้านบนนะครับอ่าแขนซ้ายนะครับแตะที่แผ่นหลังตัวเองมือขวาจับที่ข้อศอกซ้ายนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงเข้าหาตัวตัวเองนะครับนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นสลับอีกข้างหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นชูมือซ้ายขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็วาดมือซ้ายไปทางฝั่งขวามือนะครับเอาแขนขวานะครับขัดที่ข้อศอกซ้ายในลักษณะนี้นะครับ นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นสลับอีกข้างหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าที่ห้านะครับเป็นการบิดนะครับการบิดนะครับลักษณะคือยืนนะครับกางขานะครับแนวหัวไหล่นะครับจากนั้นกางแขนออกนะครับทั้งสองข้างนะครับบิดลำตัวไปทางด้านซ้ายนะครับกลับมาที่เดิมนะครับนับหนึ่งนะครับบิดลำตัวมาทางด้านขวานะครับกลับมาที่เดิมนับสองนะครับเราจะทำแบบนี้สิบครั้งนะครับอ่าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าที่หกครับเป็นการหมุนนะครับการหมุนลักษณะของการหมุนนะครับให้เราเอามือทั้งสองข้างนะครับแตะที่หัวไหล่ตัวเองนะครับจากนั้นหมุนไปด้านหน้าสิบครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นหมุนกลับไปด้านหลังอีกสิบครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับต่อไปเป็นท่าที่เจ็ดครับ เป็นท่าการทรงตัวนะครับลักษณะคือให้นักเรียนนะครับกางแขนทั้งสองข้างนะครับยกขาข้างหนึ่งนะครับขึ้นมานะครับอีกข้างหนึ่งใช้เป็นหลักนะครับนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากนั้นสลับอีกข้างหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่หมายถึงอะไรนะครับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับหมายถึงนะครับการเคลื่อนที่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับย้ายไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับได้แก่อะไรบ้างนะครับเช่นการเดินนะครับการวิ่งการกระโดดนะครับการเขย่งนะครับการสไลด์นะครับหรือว่าการควบม้าเป็นต้นครับโอเคครับเรามาเรียนท่าที่หนึ่งกันเลยนะครับหนึ่งเลยครับคือการเดินนะครับการเดินนะครับถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวพื้นฐานของพวกเรานะครับลักษณะการเดินนะครับส้นเท้านะครับจะถึงพื้นก่อนนะครับมือนะครับลักษณะมือแขนนะครับแกว่งเล็กน้อยนะครับตามองตรงไปด้านหน้านะครับเดินด้วยความมั่นคงนะครับดังตัวอย่างครับ เมื่อกี้เป็นลักษณะนะครับการเดินไปด้านหน้านะครับต่อไปนะครับเป็นการเดินจากด้านหลังนะครับลักษณะจะตรงข้ามกับการเดินด้านหน้านะครับลักษณะนะครับปลายเท้านะครับจะถึงพื้นก่อนนะครับแกว่งแขนเล็กน้อยนะครับตานะครับมองลงพื้นนิดนึงนะครับ ดังตัวอย่างครับ ต่อไปนะครับท่าที่สองนะครับคือการวิ่งนะครับการวิ่งนะครับคือการผสมผสานกันระหว่างการเดินแล้วก็การกระโดดนะครับอ่ะตัวอย่างนะครับของการวิ่งด้านหน้านะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นการวิ่งนะครับจากด้านหลังนะครับ อ่ะต่อไปนะครับท่าที่สามนะครับเป็นการกระโดดไปด้านหน้านะครับลักษณะคือการใช้ปลายเท้านะครับส่งแรงไปด้านหน้านะครับย่อเข่าลงนิดนึงนะครับพร้อมกับเคลื่อนตัวไปด้านหน้านะครับสังเกตที่เท้านะครับจะต้องลงพื้นพร้อมกันนะครับดังตัวอย่างครับ ต่อไปนะครับเป็นการกระโดดแบบกลับหลังนะครับ ต่อไปนะครับท่าที่สี่นะครับเป็นการกระโดดเขย่งนะครับลักษณะนะครับ ยกขาขึ้นหนึ่งข้างนะครับมีขาอีกข้างหนึ่งนะครับเป็นหลักนะครับลักษณะคือส่งตัวนะครับไปด้านหน้ามือทั้งสองข้างนะครับแนบที่ลำตัวนะครับดังตัวอย่างครับ ท่าที่ห้านะครับเป็นการสไลด์นะครับการสไลด์นะครับลักษณะเป็นการกระโดดไปด้านข้างนะครับเป็นการลากเท้าชิดนะครับไปยังทิศทางที่เราจะไปนะครับอาดังตัวอย่างครับ ต่อไปเป็นท่าที่หกนะครับคือท่าการควบม้านะครับลักษณะคือการเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับคล้ายๆกับการสไลด์นะครับแต่จะเคลื่อนที่โดยการสไลด์ไปด้านหน้านะครับลักษณะคือการลากขานะครับลากจากเท้าหลังนะครับไปด้านหน้านะครับชิดพร้อมกันนะครับดังตัวอย่างครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆนะครับเด็กๆว่ายากไหมยากไหมลูกนะครับอ่าไม่ยากนะครับคุณครูเชื่อว่านะครับเด็กๆทุกคนนะครับสามารถทำได้นะครับอ่าฝึกฝนนะครับจากวิดีโอที่ครูอ่าอัดคลิปเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเด็กๆก็จะสามารถปฏิบัติการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่อ่าได้อย่างเก่งนะครับได้อย่างชำนาญนะครับอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะครับคุณครูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ